เอาจำใจอีหลีติแม่
ที่จำใจ
จำใจ
มันใส่เนาะ
โอ้ย
เอาเท้าเท้าเท้า
แมง
พาเพิ่นมาแล้ว
โอ้ มาทันเวลา
ม่อนม่อน ม่อนเด้อจิจิตมึงเบิ่งเด้อจิ
จิตจิตเบิ้งแน่
จะโอ้โห
ต้อนรับเพิ่นเด้อ
หวัดดีพ่อออก
เจริญพรพระ
บ่แมนบ่แมนบ่แมน
เดี๋ยวเบิ้งให้แน่
โอ้มันหยอกกูปานเซี่ยวเถอะ
บ่แมนแนวหยอกจังซั่น
เว้ย
เว้ยคันเจ้าเมาก็เมียบ้านเดียงอ่ะ
เดี๋ยวอันอันอันม่นม่นโลดอันอาจารย์ครับ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันอบตเราเมาเนี่ยจักหน่อยจะซ่าเราเถอะ
ห่วยบ่จักน้อยเราอีกว่าโดนกะสิหักใส่ผ้าเหลียงข่อยพุ่นแล้วเนี่ย
เอามาเลยมาเลย
เอาม่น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 
ไว้ม่นจังไหนออกจากวัดตะเศร้าๆเขายังบ่ทันได้สันอยู่
เอาให้โยมสันสกอนปลาจังกิน
อย่าไปบอกน้ำเพิ่นเจ้า
เวียกว่าฉันได้สั่งเลยมาถามกินเขาเลย
เอา
โอ้ยเบา
เรียกจังไดเพิ่นมาเทศ
ขาดให้
ห่วย
ชื่อโอ้ยเนาะ
ปาดไทยเดียวกัน
เฝ้าแลเฝ้าไปกินเฮียนเฮาโอวัดเฮา
อาเจริญพรญาติโยมชาวเขื่อนฮอดไว
คือบาจังสัน
เขื่อนอุบลรัตน์
โอ้
ว่าไป วันนี้ญาติโยมโชคดีมากจะได้พบกับนักเทศสามปอเสียงทอง
โอ้คณะปอเป็ดเป้า
โอ้
โมเมนปอบเป็ดเป้า
ยังจ้ะ
คณะปูดปูดปูด
โอ้คณะตด
อีอย่าไปเว้าน้ำเพิ่น
โอ้ย เอารถนู่นน้ำนู่นเมียช่วงบ้านไปหนังดิ
โอ้ยเนาะ
ญาติโยมสามารถโหลดเพลงพระรอสาย
เบ้า พี่หอดเพลงรอสายพระ
ได้ที่ดอกจันสามสามเก้า ออกสองสองเจ็ด
นี่ละในไงายหลังก็ย้อนตัวนี้แล้ว
ธรณีกันแสงกดศูนย์ ทอดผ้าบางสกุลกดหนึ่ง ชักอนิจจากดสอง ชักหน้าไม่ถึงหลังกดสาม
ซักกดสี่
ไหว
อย่าไปเว้าน้ำเพิ่น
ห่วยดิ
ครับ
มันเป็นจังไงอยู่นี่เอาเมียบ้านไปหนังดิ
เอาไปเท่นึงแล้วเรามาคือเก่า โอ้ย
วันนี้คณะสามปอเสนอเรื่องรีราวดี อยู่ด้านซ้ายคือหม่อมลุยวจีโต
สู้ตายค่ะ
รับหน้าที่เป็นรีราวดี อยู่ด้านขวาคือหม่อมชูอันทะโตโต
เบ้าอันทะแปลว่าเนี่ย โตแปลว่าไงอาจารย์สู้ไง
อย่าไปแปลของเพิ่นอบตโอ้ยเนาะ
โอ้ย
โอ้ยเนาะ
ม่วนม่วนอาจารย์
ส่วนกระมาเพิง
มอมมอม
หอยใหญ่ก็มอม กระมาเพิงตอดปวดพะโล รับหน้าที่เป็นเรวัตะ
โอ้ยจิตบไม่เจอพระองค์นี้อยู่
เนี่ย
ห่วยดิเอาไปผูกไว้มองกันผูกไว้ไว้ตะขาเพิ่นไปหนังเด้อเลย
ครับ ง่อย มันแม่นบ่ล่ะแม่
ว่าอยู่เดียกวนตาธรรมะ
ผมจะเบิ่งเราอยู่นี่ละ
ยิ่งนานวันนานเดือนเปลี่ยนไม่กลับอันความลับนับวันถูกเปิดเผยโอ้ความรักหนักเพียงใดใครที่เคยอกข้าเอ๋ยยิ่งนานวันยิ่งอั้นสวงงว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 ง
อย่าหักเด้อ
ราวดีถูกแม่ตีพี่สาวด่าว่าเธอมามีสัมพันธ์จันทานเขาคืนที่เธอก็มาพบกับตัวเราดูเธอเศร้าคงมีเรื่องขุ่นเคืองใจ ว่าจังไดเมื่อคืนคือได้ยินเสียงห้องเสียงไห้เว้าสู่อาตมาฟังบังโดลีลาวดี
เนี่ย
เขาไปใช่แม่พวกน้อยตัวผูกไว้สะขาดน่ะมันขาดแล้วก็เสียงแม่ว่างันน่ะ
ไม่
มันบ่แม่นเสียงงัวเสียงกล้วยได้ไม่ออก
อ่ะ
เสียงบางหนึ่งเสียงอาตมาสิเลตัว
พระสิเล
แง่ว่างัน
เออเงี้ยหาเสียงหาขี้ไปซะแหละ
นั่งลง
เว้าสู่อาตมาฟังบังโดลีลาวดี
เว้าสู่พี่ฟังหรือน้อง
โอ้ย
โอ้โอ้ย
เนาะงานกูจะแก้วบ่ได้ดี
แล้วอยู่ดอกเอาจะหักเลย
กูเห็นตะกุ้มชาติขาวจังนี้
บัดนี้
ห่วยเพิ่นก็หูเท่า
ไม่ออกไม่ออกคำเอินไปเอา
เดี๋ยวสักก่อนเด้อ
ปัจจัย เออ
ขอปัจจัย
ขอเวลาปัจจัย
โอ้ยงานน้ำก้นกันปานเก๊กน้อย
โอ้ยมันเห็นพระเป็นเป็ดพะนะ
อ่าจะเลื่อนพรเด้อเงินจำนวนนี่อาตมาสิเก็บไว้ได้บ่บุ
โอ้ยจักว่าว่าจังไดบุ
ฮะ
มามุสุคนนั่นล่ะ
บ่อุ้ยสวนกันปานรถ
เอา
ขอบคุณครับ
ใกล้แล้วมือสิส่งงวดรถ
ขอเวลาสบายดีทีวี
โอ้ยน่าสิมีจังสี่ซุมือเนาะ ยังเยอะ
เสียกับว่าใส่เรียนทวนทวนมากปะเนี่ย
แม่มึงเสียกับว่าใส่ปะเดี๋ยว
ภาพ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 
พูดระเบียงหลังมัน
มีแต่
หลังมันมีแต่เสียนเอาไปเบิ่งว่าหันน้ำเสียโรงโบงบานเหงา ถอดน้ำเสียได้แรงมาเอาเงิน
อ้าว เว้าสู่อาตมาฟังเมืองดูลีลาวดี
บาดนี้
เสียงเพิ่นดีเนี่ยเถ่าเนาะ
ปาลิเวทนาแห่งน้องน้ำตากองฟูงไฟดูหลังไหลเหลือไหลเกือบสิตายไว้สิ้น
อายเพิ่นพอ
มาดาตียังน้องลีลา ว่านี้บ่มีปากความรักหากแล่นกลุ่มสุ่มล่างอยู่บ่เศร้า ว่าหลวงพี่โอ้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  โอ้ยมือขึ้นล่าวดีเศร้าหงอยเหงาคิดหอดผีสัมวน้ำแม่ผัดมาตีวาล่าวดีปุณีมหาพีดอกเล่วัดสันดอกหลวงพี
เนี่ย
สั่งแม่งคือบ่บอกกู
บาดแม่คุณโกคอยร้อยแพ้ใจออกจนเก่าเกือบเป็นบ้านอเรา
เสียงพอดี
บักตองอีกแล้วบักห่า
เกือบแม่นสิเปลี่ยนผ่าเพราะหญิงบ้ารักซ้อน ซุ่มนักร้องเขาบอกให้สู้เด้อสู้เด้อเฮาวันพาวันนอกแมนบ่
แมนอยู่
หมู่เจ้าเป็นพากระเทยแมนบ่
แมนอยู่
เมื่อนั้นความทราบถึงแม่คฤหพามณีเธอรู้ว่าบุตรีไปหาเขาส่วนตัวนางก็เจ็บปวดอยู่ไม่เบาเธอจึงกล่าวด้วยวาจาที่หยาบคาย
เงี้ย
เอ้ย
มาโทษ
เอาเก๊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  มันมันมันพวกขามันเก๊เอาไปเอาไปเก๊ กูว่าแล้วกูว่าแล้วขันเมามามาเสียจากงานกูห่างนี่ขนาด พระเทศก็ดีชั่วหมอรับมาเด็กจังใหญ่
ไล่ด่าข่อยกู
บ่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  วังหันเด้อวังหันเด้อ องค์ที่สามองค์ที่สาม
มูเจ้าน่าที่เอาหมอลำมาก่อนพระ
หมอลำ
ออกจากบ้านเดินผ่านสายดอนงอสอนล้อนเลี้ยงพืชผู้พนังใหม่หลายลำต้นปนกันทันที่พระอาจนับอ่านได้ไพ่กว้างต่างมีวิตจากนี้ถึงที่หิมพานต์เด้อไก่ดงหลวงกวางพลันเขาเวิงสิแย่งไปนากะผู้ป่าสูงต่ำเขาป่าไม่ดงกวางป่าพระน้อมว่าแล้วได้ก็เลยล่วงไปสาวาสิเลบุเลงลากะเที่ยวดงดูคอย
สวัสดีครับพ่อเจ้าภาพครับสวัสดีครับ
จ้า
ลูกหมอลำมาหอดแหละครับพ่อเจ้า
หมอลำค่ะหมอลำค่ะ
มารับมารับ
โอ้ยมาแต่ไกล
เว้ยพี่แม่เจ้าภาพแม่ โอ้ยอันนั้นอันชีเราชีเรา
พ่อแม่นเจ้าภาพบ่ครับ
มาเร็ว
เจ้าภาพบ่นี่
พี่เจ้าภาพ
สวัสดีครับพ่อเจ้าภาพครับอันอันเก็บดูกไหมครับนี่
อัน ห้วย
มึงไปจ้างหมอทำต้องไหนมึงบอกเขามาจังไหน
งานฉลองอัฐิมา
งานแต่งงาน
แต่งงานบ่
งาน
แต่งงานแหม
เอาลำลำลำ
รับเลยกว่ารับเลยรับเลย
ลำ
ลำเรื่องไหนลำรถเหรอ
ตอนนั้นเลี้ยงไหนลำเลย
โอ้ผมถนัดเรื่องยืมเงินครับ
เอา
เอาเลี้ยงลำ ห่วย
เอาหมอหมอ
เอาละ
แคน
ห่วยเกีย
ครับ
หมอลำคือคนคนเมายาบ้าแต่จีไม่ใช่แล้วงั้นบ่บัว
ศีลเพิ่นศีลเพิ่น
บ่
ครับ
ผมมาล่ำย้อนนี้นี่ พ่อก็สัวเจ็ดปีกัว พ่อก็สอเจ็ดปีกัว ยืมเงินมาปลูกแตงกัวเกลือพันกันอ้วนรั่วจักบักทัวหรือแตงกัว เหตุไฉนจึงออกมัวซื้อในทั่วได้แตงกัว ย้อนคนขายมันซีซัวเดไม้เฮ้ามัว ย้อนว่าเขากำลังมัวเถียงกับผัวนี่ลานกัว ผัวนั่นขายในตัวเมียนั่นให้แตงกัว คอยปลูกสมกันตัว มันเลยเกิดมัวมัวจากบักถั่วหรือแตงกวา กวา กวา เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
มึงไอ้เกียจะมึงเขาโพดไปเกิดแก่มของมึง
แล้ว
ครับผม
หมูเจ้าพากันล่ำเลียงเลย
เออแม่นอยู่
เอ้า
เอออบต
เอาก็บอกคือยังไงหมอ
ถาม
มักเรื่องไหนครับมักเรื่องไหนครับ
เอาเลี้ยงนั่นนะ
เรื่องหยังครับ
เลี้ยงมีบอกหอยไหม
เรื่องมีหมอหอยกับหอยแข้งมาเลยครับ
มาแมงมาแมงมาแมงหอยก็คือ
เอาบอกหอยหอยสังหอยสัง
โอ้หอยสังสังทองตัวนั้น มักตอนไหนครับ
ตอนทุบหอย
ทุ่มหอยตอนที่จบตัวนั้นแหม่
นั่นละนั่นละคอยมักตอนนั่นละมันจังเห็นไปอีก
แต่ว่าลูกหลานรับมองของคุณจักเตรียมแจกก่อนนะ
บ่บ่บ่ต้องล่ำตอนตอนที่แรกบ่ต้องล่ำไปล่ำตอนพุ่นเลย
โอ้ครับ ขอสมมาคารวะมีติแกนแฟนที่รักทั้งหลายทราบ ข้าพเจ้ามีน้ำอยู่แล้วว่า
ลิง
อุ้ยยศสวิมล
เออยศสวิมลแหม่ลิงมันงอข้องตัวนั้นพอ
นั่นละละทุบหอยหลุด
ครับครับครับ
ทุบหอยเลยทุบหอยเลย
ขอให้คอยบอกชื่อก่อน ข้าพเจ้าเองมีน้ำอยู่แล้วว่ายศสมิ